โอ้ยแต่ละมือแต่ละเว้นจนบ่ได้อยู่ได้เศร้า นี่ล่ะยายก็บอกว่ากูเบิ่งอย่างแล้วนี่ พ่อจกขายแบบไปว่าซั่น โพดแล้วโพดแล้วสิบ่ให้กูเศร้าอีหลีบ่ยายนี่ เกือบบูดก็ซื้อมาให้กูใหม่อีกแล้ว รถติดเล็กบ่มาว้าวกูสิถอดเกือบบูดขายดีหน่อยมันแล้วเนาะ แฮงเมื่อยแฮงล้า อย่างไอ้จักมันจักบาท จกไปขายกันเลย บ่แขนเลยอย่างนี้ มันจางบ่น้ำกรดจาง สิบอกเราเอาน้ำเอาเกลือใส่ให้ไหมอยู่ให้มันเข้ม ว่าเป็นก้อนเลย ว่าแล้วก็ไปหาหมองนั่งสูบยาได้บาทกันนะ เกือบบูดนี่บ่มันพากูย่างดูนี่เนาะ พากูบ่ได้อยู่บ่เศร้า ย้อนเกือบบูดนี่บ่เนาะ เกือบงามๆซื้อมาก็เอาผ้าปกไว้ คันแม่นคนก็ว่าคนป่วยแล้วไปเกือบอันคูงามอยู่เฮียนน่ะ ตื่นขึ้นมาก็ มาใส่แต่เกือบบูด นี่บ่เกือบอันนี้
ที่ยางเขายังจงขึ้นหลายเหรอวะ
เป็นแม่นกูเมื่อยกูล้ายากแค่น้ำเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังยากแค่น้ำเกือบบูด
อ๋อ ไอ้จงว่าจมหนังวะ
คันมันขาดแล้วก็ซื้อไม้ยันเหยียบน้ำคือเก่าเกือบบูดก็เลย
โอ้ย
คันขาดแล้วยายก็ซื้อไม้ใหม่ ที่จังเสีย มันสิบ่ให้กูอยู่กูเศร้าอีหลีบ่นอนย้อนเกือบบูดนี่เนาะ อืม มีดฟันแมวมันถิ่มอยู่ดอก
อืดหลายจมอีหยังพ่อใหญ่จง
แต่บ่ใส่ดีก็ย่าน
เฮ้ยพ่อใหญ่จง
เออ
จมยังดูดิ
จนย่องเกือบบูดไม่เล็ก
อ๋อจมให้มันยังเกิดบุตร
โอ้ย ขาดแล้วเราก็ซื้อมาให้กูไหมยายน่ะแม่
บ่
เออ
โอ้ เอ้ามันเป็นย้อนเกิดบุตรบ่ตัว
ย้อนเกือบบูดทีละเล่าบ่ให้กูเศร้าจักเที่ย
บ่
ตื่นขึ้นมาก็ทากูสลองอยู่หั่น
บ่ พอกระแสเข้าไปปั๊บไปเฮ็ดเวียกเลย
ใส่เขาปั๊บ เล่าก็สั่งกูโลด
บ่
ไปหดผักหดหญ้าไปขึ้นน้ำทุเรียนไปกรีดยางไปจกยางขายอยู่จังเสีย
โอ้เขาบ่น่าสิเอิ้นเกือบบูดเนาะ
เป็นยังไง
เกือบเฮ็ดเวียก
เออ คือ
เออเขาก็ว่าจังซั่นล่ะเออ
ทำไมท่านน่ะ
เกือบเฮ็ดเวียกตัวนี้เขาบ่ได้ว่าเกือบบูดดิ
แม่น
เออ เป็นได้อย่างตัวอย่าง เจ้าสิจกมื้อใดอย่างนี่
โอ้ยจังไรเลยเด็กยายคุ้มกูจกอยู่เดี๋ยวนี้
ฮะ โอ้ยมื้ออื่นเด้เขาเขาเขาล้านได้มื้ออื่นน่ะ จกอยู่บ่สิจกซอย
ห่วย กูบ่อยากจกแล้วกู
เอาเป็นคือว่าจั่งซั่น
จกมา
เออ
ไปขายมา
เออ
กะว่าเขามือเราปั๊บ
อือ
มือใหญ่
บ่
เออ
โอ้เอา
บ่
เดี๋ยวนี้ยางโลเท่าไหร่แล้ว
บ่ได้สั่งมาหามันเถอะ
เอา
บ่ได้สอนดอก
เอานี่คือสิว่าสอนเขาได้กันเทียบทืดๆไหมเขาสิบ่ได้สอน
ห่วย เขาได้กูก็ได้คือกัน
เออ
ขายไม้เล่าปั๊บ บ่คันฮอดเฮียนอยู่
เออ
คนนั่นโทรรัดทั้งนี้
เออ
ได้ยักบาเท่าว่าซั่น
เออ โอ้เว้าอยู่นี่โลเท่าไหร่ก็บ่ได้สอนว่าเถอะ
บ่ได้สอน
โอ้
ได้เที่ยละสี่ห้าพัน
อืม
กูก็ได้ใส่ดอกสิบบาท
อืม โลให้ซ้ำนั่น
เออ
โอ้
จักกูเสียจังได
แม่นนี่เนาะ
คันกูสิกักไว้เพิ่นก็ถามว่า
เออ
ไทละบินเท่าบินสร้างอย่างมาได้จักโล
เออ
เนี่ย
โอ้แม่นครบเราแม่นครบเจ้าเด้เนาะ
โอ้ยกูอยากกูติดตัวไว้จังไดเนาะ
เออโอ้โหยังไง อันรถรับซื้อของเก่ามานี่ถอดขายเลยตู้เด้อ
ยังว่าล่ะครับมันเห็นมึงควักเนี่ย
เออถอดขายรถเจ้าสิบ่ได้เฮ็ดเวียกเลย อีหลีเจ้าบ่ได้ใส่เกิบบูทเจ้าสิบ่ได้เฮ็ดเวียกที่เลย
เอาท่านบ่เล็ก
เออ นี่ล่ะเขาว่านี่เกิบเฮ็ดเวียก
โอ้ย ขันมันเฮียแล้วบาดที่นี่ขันมันขาดไม่อีก
เออ
เล่าสิไปเอาเกือบคมแบตของพวก ทหารผมมาให้บาดที่นี่
เฮ้อ โอ้ตายกลับเลยบัดนี้
โอ้ยก็ตายความกับกูเลยละบาดที่นี่ขันคมแบตนะ
เฮ้ย เออแม่นนี่เนาะ
ไหว
โอ้คือทินบ่ตะกี้เนาะสมัยเขาเจ้าไปเป็นทหารเนาะผู้เป็นเขาเจ้าเป็นทหารมาก่อนเนาะ เขาเจ้าว่า ผู้ใดเฮ็ดเกือบคอมแบท แตกได้ขาดได้นี่ เขาให้โซ่เป็นทหารเลยเนาะ
เฮ้ย
เออสิคือเจ้าแล้วเนาะคันใส่คอมแบทนี่เว้ย
ตายกลับ
เออ ข้อยก็ว่าจั่งซั่นล่ะ เออข้อยถามแน่พ่อใหญ่จง เป็นอีหยังคนเฮานี่สิหยังคือต้องหาเงินหึ
โอ้ยก็เพื่อปากเพื่อท้องนี่แหละเล็กเอ้ย
บ่
เออ
คนเฮานี่คันบ่เอาปากมานำกระท้องมานำมันคือสิบ่ยากเนาะ
โอ้ยบ่ได้ลำบาก
แม่นเนาะ
แม่น
อือ มันเป็นจังไดกว่าอันเป็นหยังเจ้าคือยายกับยายกูดเป็นหยังคือผิดกันแต่เรื่องเงินเถอะก็เป็นจังไดกว่า
โอ้ยก็เป็นกระพิษนี่เล็ก
ไม่หยังล่ะ
โอ้ย คันแม่นมึงเนาะเล็ก
เออ
อย่าเว้า
เป็นหยัง
มันเป็นตาหน่ายคัก
เป็นจังไดจังไดเดี๋ยวนี้
คันเงินกูไปขายอย่างมาแล้ว
เออ
คันเขามือปั๊บ
เออ
กูจะขอไปตัดผมให้เขา
เออ
ปานกูไปธกส
เปลี่ยนคือบางฉัน
ได้เขียนใบเบิกขึ้นธกสเลย
เฮ้ย นี่เขียนใบเบิกเอา
พุ่นแล้วเล็ก
โอ้
ถามติปิตอเปาะ
เออ
ถามสุกี้สุกี้
เออ โอ้
โอ้ยว่ะ
บ่แปลว่าเว้าพื้นนี่เนาะ คันเจ้าสิขอเงินกับยายกูดนี่ มันก็ปานพวกกัน ลงทะเบียนเอาเงินเมื่อกี้นี่ตัวนี้
ปุ่นเหลียว
โอ้
ปานนั้นเหลียวเล็ก
โอ้
คันเมาแล้วเรากูจะคุย
บ่
ว่าคอยมาเปลี่ยนว่ากูสูญในใจ
โอ้โถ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 
เออ
อึดอัดตันใจว่าเถอะ
แม่น
โอ้ เอาจังเลยบ่
ห่วยคันเราเลี้ยงยักว่ากูสูญโลดเขาเรื่องเงินน่ะ
โอ้ อืมเอา
เฮ้ย
เจ้าคือไปจังซี่
เฮ็ดจังได
เอ้าเจ้าจกขี้ยางไปขายแม่นบ่เจ้าเป็นคนเอาไปขายแม่นบ่
เออ
เอา แล้วเจ้าเป็นหยังเจ้าคือบ่เจ้าไปสั่งกิโลนี่สมมุติว่าเขาสั่งได้ร้อยโลจังซี่
เออ
เจ้าคือบ่ให้เขาเขียนแปดสิบโลอีกสามโลเจ้าคือบ่เอาเอง
เฮ้
แม่นบ่ สลัดนี่มี เจ้าก็สิไปซื้อปานนั้นเนาะ
โอ้ย แมวเขาเช่ามีเบอร์โทรใจกูด
บ่
เออ
โอ้ยายกูก็ฉลาดมันธรรมดาตัวนี้
หวาย
บ่
เออ โอ้ มีเบอร์โทรกันปั๊บ
เออ
โทรจริงหาเขาโลจักบาทอย่างพุ่น
พูด
ถามล่วงหน้าแล้ว
โอ้
กูว่าที่กักไปคือพ่อที่ซื้อยาสูบในจักสิบบาทเศร้าบาท
เออ
บ่มีเลย
บ่
เออ
โอ้ปานนั้นเนาะ เออก็ธรรมดาละตู่เอ้ยหาใส่ขอบใส่ครัวหาใส่ปากใส่ท้องมันก็ธรรมดาละ
โอ้ยหาก็หาคักเล็ก
เอา คิดจะได้สนะ
มันคักโพดแม่เล็กมันคักโพด
อืม เอาข่อยถามเจ้าเนี่ย ตอนก่อนก่อนเจ้าสิมาเอาเราเราบ่ได้บอกหยังเจ้าบ่
บ่
ฮะ แม่นบ่ ตะกี้น่ะยายกูเคยบอกให้ข่อยฟังว่าอยู่
ว่าจังได
โอ้ เฒ่าเอ้ยที่รักเพิ่นว่าตะกี้น่ะนะเออ คันข่อยได้เจ้าแล้วนี่โอ้ยข่อยขอเป็นข่อยเป็นทาสเจ้าเพราะว่า แม่นอยู่บ่
เมียนั่นแหล้วคันเว้าจังซั่นน่ะ
อ่ะก็ถือว่าซั่นน่ะ ก็เจ้าเป็นข่อยเป็นทาสเขายายกูดเนาะเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
โอ้
บ่
กูก็สิบ่ว่ามันแม่นแบบนั้น กูก็สิบ่ว่าเป็นข่อยเป็นทาสแบบนั้น
ข่อยทาสแบบใดซั่นน่ะ
ทาสธรรมดาเฮานี่แหม
บ่
เออ
โอ้ย
อันทาสนี่มันอันทาสอะไรมันเป็นทาสคนใช้
บ่
อันนี้ทาสลูกทาสผัวนี่มันบ่แม่นทาสแหม
เออก็พุ่นละข่อยคิดข่อยเบิ่งแล้ว ก็สิพุ่นละได้จากกันพุ่นละมุเจ้าจังสิแล้ว แม่นบ่ ตายกับ
เออพูดหลักกูคิดว่าพูดละเล็ก
อืม เจ้าก็บอกคักนะพ่อใหญ่จงเนาะ เจ้าเว้าจังซี่นี่เกิดเราได้ยินเจ้าบ่ย้านลบ เมียนเจ้าบ่
โอ้ย มาที่ตื่น
โอ้ปานนั้นนะ
ห่วย
โอ้อยู่นี่เจ้าบ่บ่ได้ย้านเด้กูเล่นบ่ตุจง
โอ้ยญาติเฮียงเลยเล็กเอ้ย
บ่
สร้างเท่าหลังไม่ญาติเลยจังได
โอ้
พวกเรากูเป็นสร้างเท่านาเนาะ
บ่
เออ
โอ้ขอดูว่าจะเป็นคนสร้างไง
เนอะ
เออบ่พื้นนี่เจ้าเว้าจังซี่นี่ เกิดเราบ่ได้ยินนี่เราเสียใจดิพ่อใหญ่จงเอ้ย
ไม่ได้ยินรถวะ
บ่
เออ
โอ้
ถ้าเบิ้ง
เจ้าบ่ได้ย้านเลย
บ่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 
โอ้ แม่นบ่ มันต้องความคุยซื่อบ่เดี๋ยวนี้
ว้ายภาษา
บ่โอ้ย
มันคือภาษาในภาษาน่ะ
อือ อือ
เราไปใส่วะ อันบอกให้จกขี้ยงขี้ยางมันก็คือพ่อจกแล้วนี่ ต้นนึงได้สองโหอยู่ก็มีแหม่ห่วย เดี๋ยวนี้มันสิบ่ได้หลายร้อยโลอยู่บ่วะ น้ำปลาชูรสก็เบิดล่ะค่าน้ำค่าไฟก็สิมาแล้วอุ้ย ยังมีแต่ค่าใส่จ่ายเด้สิ้นเดือนมาน่ะ อันค่าไฟว่าซั่นค่าน้ำว่าซั่นก็ปานได้เช่าบ้านอยู่พุ่นนี่เดี๋ยวนี้ มันโพดแล้ว จักว่าใส่อีหยังกระดอกกระเดี่ย คันว่าน้ำว่าซั่นก็คือใส่ธรรมดาอยู่ ขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาค่าน้ำก็ได้ เว้าแล้วว่าแม่นพ่อใหญ่จงบ่ ยืนอยู่รถพ่วงหั่น
คักเนาะ โอ้ยตัว
เออ
เจ้าบ่ได้ญาติอีหลีบ่เมียนี่
ว้ายภาษา
บ่ คือเกิดเรามาเจ้าสิจังได๋เอา
เขาบอกก็บังเสยเลยก็เลยเออ
บ่ เอ้ยมาฮอด เจ้า กล้าลงมือกับลูกกับเมียบ่เจ้านี่ ข้อยก็เป็นเจ้า
เว้ ย อันนี้มาจีกมาจีกกู จัดคุณแล้วกูน่ะ
บ่
เออ
สวนเลยบ่ตัว เฮ้ยมาว่าสวนเลยบ่
ก็บ่คันปานนั้นแหละ
บ่
เออธรรมดานี่ละ
เอาพ่อใหญ่จง
เออ
อย่าเข้าไปเจ้าอย่าเข้าไป ข่อยบอกแล้วว่าอย่าเก่งนะ
เจ้าเว้าหยัง
หัว
ข่อยว่าป่าสากับป่าสอนบ่คือกันก็บักเล็กเนี่ย
บ่
เออ
ป้าสาป้าสอนมาแต่ไส
บักเล็กว่าป่าสาเนาะ
เออยาย
เนี่ยเนาะเล็ก
โอ้ยขอยบ่รู้เรื่องนำเดี๋ยวจะสิบอกกันแล้วเดี๋ยวนี้
มึงบอกว่ากูอยู่แหม
เอ้าบอกอีหยังข้อยก็ถามเจ้าซื่อๆแหม เออเจ้ามาก็ดีกับยาย
อืม
มันแม่นอยู่บ่
แม่นหยังล่ะบัด
เราว่าหาเงินมาลำบากลำบนปานใดเราว่า
เล็กเล็ก เล็ก
นี่หยัง
มึงบอกหยังก่อนมึงก็ชอบบอกในหน้าเล็ก
คือจังซี่
เศร้าเศร้าเศร้าจะหาไป
เอาข่อยสิถามมันจะซื้อแหม่มันสิเป็นอีหยัง
เว้าหยังเว้ามาดู
เฮ้
มันแม่นอยู่บ่ยายเล่าว่านี่
ย
หาเงินมาทุกบาททุกสตางค์นี่
เล็ก
ออกว่าแต่เขาเงินว่าแต่เขามือเมียนี่
เศร้าเศร้าเศร้าเล็ก
บ่เคยออกจักเทื่อแม่นอยู่บ่
โอ้ แล้วว่า
เออ
ว่าหยังอีก
เออ บัดนี้เราว่าจังซี่เราว่าโอ้ยกูสิขอเงินแต่ละเทื่อนั่น
เล็ก
ได้เบิกเฮ็ดเบิกธนาคารเอาว่าซั่นเขียนใบเอาแม่นอยู่บ่
เล็ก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 
แล้วว่า
เออ
เล็ก
ไม่ยัง
เศร้าเศร้า
เออ
ไม่เจ้าอีหยังดูนี่แม่
เศร้า
เออ
เจ้าหันเศร้าเอา
เออ
อืม
บาทที่นี่แม่นอยู่บ่
เออ
เงินนี่ทุกบาททุกสตางค์แล้วว่าหามานี่ขอเงินไปซื้อยาสูบซื้อๆแล้วว่า
เอา
ได้เฮ็ด ที่ได้เฮ็ดแอปเอาปานเงิน รัฐบาลเมื่อกี้นี่เลยเขาว่า
พุ่น
เออ มันหยังดูนี่
เว้าหัน
เศร้า
โอ้ป้านนั่นดีเล็ก
เอาเจ้าเฮ็ดหยังดูนี่ เออ
เอาฟังเด้อสิเว้าให้ฟัง
เออ อืมวางได้ยาย
คอยนี่เฮ็ดจังสันเฮ็ดพอหยังหูบ่
อืม
เออเงินค้ำกำแก้วนั่นฟังไว้
อืม
อืมเงินค้ำกำแก้วคันทั่วข่อยบ่เก็บบ่กำหัน
เออ
หมู่เจ้ามันสิซ้ำนี่บ่
อืม นี่ยังไงยาย
เอ้า ต่อไปคันซ่าเมียว่าไปเก็บเป็นกำมันบ่
เออ
กูย่านได้ย่างนำทาง
อืม ยังคือวางสันยาย
คืออยู่
ห่วยเป็นหยังจังวางสั่นติ
เออ
ได้มาเท่าใดก็สิใส่เบิดมันบ่
เออ
ได้มาเท่าใดก็สิใส่เบิดมันบ่
เออ
ห่วยต่อไปทางหน้ามึงว่าสิเฮ็ดจังไดมึงคิดเอา
เออแม่นนี่เนาะ
เออ
เล็กเล็ก
ห่วย
อืม
เล็ก
อืม
มึงบอกเราว่างนะเล็ก
ว่างหยัง
เล่าสิเศร้าเจ็บกันเราว่าง
บ่
กูได้ยินว่าเราเจ็บเรากำ
อืม
อืม
เรายางเราก็พอกบอกเออคือคนเจ็บอยู่
เออ
ถ้าเรากำไว้น่ะมันคือเจ็บตลอดถ้าเราว่างมันก็สิเศร้ามึงบอกเราเนี่ยเล็กเล็กเล็ก
อืม อืม
พูด เว้าไป
เออเว้าแล้วก็จะฮู้จักที่ดอกเว้ยเงินค้ำกำเกี่ยวนี่หาไปเพื่อหยังให้ได้
เอา มึงบ่ใส่ติซุมื้อ
เอา ก็ใส่อยู่ก็บ่แม่นว่าบ่ใส่
มึงกินข้าวอันเดียวมึงแล้วบ่
อืม
มึงกินปลามึงเลยอยากกินไก่มันบ่
อืม
บอกเศร้าเว้าเศร้าเว้า
โอ้ข้อยก็ถามข้อยอยากรู้แหม มันสิเป็นอีหยัง
เห็นอยู่บ่ เขาเนียกมึงอีกเรื่องเล็ก
อืม
เอาบ้านกูถามเนี่ย
เออว่า
อันพ่อใหญ่จงนี่
อืม
เรามีลูกสองคนแม่นบ่
เออ
อันหาซ้ำนี่จะว่าเจ้าของหาติ
เออ
เออ หากินอันได้มากก็ซื้อปันกินแหม่
เออ
บันเงินเอาให้ใส่ส่วนตัวสิบบาทนั่น
เออ
ซื้อแต่ยาสูบ
เออ
อันเนี้ยกับลูกว่าได้กินน้ำเลยหันยาสูบ
เออ อืม
บัดสู้รถน้ำปลากับคอยนี่แม่ซื้อแหม่
เออ
เธอหน้าเธอหลังจะได้ยินเด้อว่าจมเด้อ
เออ
เออ เอาจังซี่
เอาจังได
คันมันยากคัน
เอาจังไดยาย
ต่อไปนี่ เงินน่ะเจ้าหามาเห็นบ่กรีดยางได้เห็นบ่
เออ เออ
เจ้าให้ข่อยใส่โลดมือละห้าสิบบาทน่ะ
เออ
มือร้อยหนึ่งเอา
เออ
ส่วนเหลือให้เจ้าบริหารเองเด้อของอยู่อือ
เออ
อยู่เฮือนน่ะ
เฮ้ย ไปการเลยตุจงเอาเลยเอาเลยเอาเลย รับผิดชอบเองเลย
เอาบ่
มันสิบ่เข้าเนี่ยกูอีกบ่เล็ก
เนี่ย เขาเรียกยังไงอีก
อืม
ถ้ากูขายได้สองพันอย่างมันลง
เออ
มันมาพอเดือนนี้เล็ก
เนี่ย
กูจะหาใส่มาเพิ่มเติมยังที่ครบเดือน
เนี่ย
แน่ จังซั่น
โอ้
เว้าเป็นอยู่เด้ล่ะ
โอ้ เออ ก็แม่นนี่แม่นบ่ยาย
เออ
โอ้หน่อยก็สิค่าแก๊สค่าไฟค่าน้ำแม่นบ่
เอา มึงคิดเอา
โอ
สัตว์มึง้บ่มีลูกนี่มึงคิดเอาว่า ใส่ใส่ใจเดือนนึงเท่าไหร่
คัน คันเงินมันเข้ากูแล้วเข้ามือกูแล้วหั่น
อืม อืม
ห่วย เรื่องกูคิดไปทางอื่น
อืม
อืม
คักเนาะ เออค่อยเข้าใจแล้วบัดนี้ยาย เห็นทุกคนเว้าโอ้ยขอเงินเมียยากขอเงินเมียยากโอ้ซุมผู้ชายนี่บ่รู้จักความเนาะยายเนาะ
ว้าย
เล็กเล็ก
ฮะ
เศร้าเศร้า
อืมเขาหยัง
อุ้ยเศร้าวะ
ไม่ คันเล่าเลือนความรู้ความเมียนี่กูสิบอกโลดนี่พ่อใหญ่อันนี้
เป็นไงยาย
ไม่ พูดแล้วกูก็สิพูดแล้ว แต่งห่อผ้าแม่นบ่
เออ
แต่งห่อผ้าแล้วไปไปทั้งไหนก็ไปอยากไปบวชก็ไป
อืม เออดีเลยตู่เนาะไปบวชก็ได้กินของฟรีเด้มึงก็หาเขาหาน้ำไปซื้อกิน ไปบ่
เมียนั่นแล้ว
ไปอยู่บ่
ไปอยู่บ่
ห่วยคันมึงมีความมีขั้วคือเล็กกันพ่อไปอยู่
อืม ยังไม่ย้อนหาข่อยยังบัดที่นี่
เนาะกูกูกูก็มีความมีขั้วแล้วเนาะเล็ก
เนี่ยที่เจ้าจมเนี่ยสโลกี้นี่จมน้ำเงินน้ำจ้องว่าเมียขวาเงินเมียได้ทีละสิบบาทเลยสนะ
เศร้าเศร้าเศร้าเล็ก
โอ้ยอันนี้ก็ได้
กูว่าเลี้ยงป่าสากับป่าสอนพุ่นกูไม่ได้ว่าปานนั้น
บ่
เฮ้ยมึง
โอ้ยเราจะชิบอกกันได้สนะข่อยไปจกกี่ยังให้เจ้าเรื่องมือนะ
กูกลัวไปด้วยที่กันละเล็ก
บ่
เออกูจะไปหาอัน
เว้ย อย่าเฝ้าไป เฝ้าไปหยังเสียกันซะก่อน
มีเสียยังกัน
ว้ายเสียตัวตะนี้ต่อไปหันอย่าได้ยินจักเทียเด้อ
ก็สำลีตัวอัดไว้
ว้าย ว่าแต่เว้าปุ๊บ เผลอปั๊บ เว้าให้ตาเมียว่าเมียนี่จังสั่นจังซี่
เนาะข้อยก็บอกเจ้า บอกเล็กไว้นี่ว่าเจ้าว่าเจ้าเจ็บเจ้ากำ
เฮ้ยอย่ามาเว้าอย่ามาเว้าเศร้าเศร้าเศร้าเจ้านี่จำไว้ เทื่อหน้าเทื่อหลังอย่าได้ยินจะไปหาเว้าให้เขาฟัง
เจ้าเจ็บ เจ้ากำเจ้าก็ว่างออกเจ้าก็เศร้าเจ็บ เข้าใจเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เล็ก หากูได้เล็ก
คันบ้างมันก็เบิดทนตัวเงินนั่น คันเก็บกำปานนี้ยังบ่มีอยู่ยังบ่ร่ำบ่รวยอยู่เฮ็ดจังได ซาเจ้าของหั่น มีเท่าใดเห็นใส่เบิด มีหากินซ้าวพุ่น พุ่นไปเป็นหนี้อยู่ร้านค้าพุ่น ผู้เฮานำหาใส่ให้ว่าสันวับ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 อยู่ โอ้ มันเป็นน้ำสันดานอีหลีได้ผัวนี่